สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราสินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live เราผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝนนำเรื่องราวคดีสุดแปลกนะคะที่เกิดขึ้นณประเทศแคนาดาถ้าพูดถึงประเทศนี้คุณผู้ฟังทุกท่านนึกถึงอะไรกันบ้างคะบางคนอาจจะตอบว่านึกถึงผู้คนที่เป็นมิตรหรือบางคนก็อาจจะนึกถึงคุณภาพชีวิตที่ดีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอันแสนสวยงามแต่สิ่งที่คนทั่วไปอาจนึกไม่ถึงก็คือคดีฆาตกรรมดังๆค่ะวันนี้สิบนาทีคดีดังค่ะจะพาทุกท่านไปรู้จักกับคดีหนึ่งถ้าไม่ใช่คนแคนาดาก็แทบไม่มีใครจำคดีนี้ได้เลยแต่ไม่ค่อยถูกหยิบยกมาพูดสักเท่าไหร่คดีนี้นั้นไม่ได้มีปริศนาอะไรชวนขบคิดหรือไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแต่มันเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงความโหดเหี้ยมของมนุษย์ทำให้เรานั้นตระหนักถึงอันตรายของคนแปลกหน้าตระหนักถึงชีวิตของคนเราที่พอถึงคราวเคราะห์แล้วจะถูกพลากไปฉับพลันจนเรานั้นไม่ทันตั้งตัวย้อนกลับไปนะคะวันที่สามสิบกรกฎาคมปีสองพันแปดค่ะซึ่งวันนั้นก็เป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งของทิมแมคควีนซึ่งทิมนะคะก็คือพนักงานเทศกาลคาร์นิวัลวัยยี่สิบสองปีโดยเขานั้นมีอัธยาศัยที่ดีเขาเพิ่งทำงานเสร็จนะคะจากเมืองเอ็ดมันตันเลยนั่งรถบัสเพื่อกลับไปบ้านที่เมืองวินนาแพกเวลาประมาณเกือบเกือบหนึ่งทุ่มค่ะรถบัสก็หยุดรับคนชุมนุมนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นมีชายร่างกายสูงใหญ่กำยำขึ้นมาด้วยซึ่งเขามีชื่อว่าวิกเซนลีค่ะลีปรากฏกายด้วยความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรทรงผม skinhead และใส่แว่นดำถ้าเราไปเจอคนแบบนี้ในตรอกเปลี่ยวๆเวลากลางคืนก็ทำเอาเรานั้นเสียวสันหลังไปเหมือนกันใช่ไหมคะแต่นี่ก็อยู่บนรถบัสมีผู้คนโดยสารอยู่เยอะในเวลาที่ไม่ดึกมากผู้คนบนรถบัสเลยไม่ได้สนใจอะไรเขามากนักรวมไปถึงทิมเองก็ด้วยทิมแมคควีนนะคะเป็นพนักงานเทศกาลคาร์นิวัลแน่นอนค่ะว่าเขาก็ต้องไปจัดตามจังหวัดต่างๆเลยต้องนั่งรถบัสเดินสารไปมาอยู่บ่อยๆเขาจะพกหูฟังติดตัวเขาไว้เสมอค่ะเพื่อทำการนั่งรอรถเพื่อไม่ให้เขานั้นเบื่อมากเกินไปในบางครั้งนะคะก็นั่งอยู่บริเวณเบาะหลังฟังเพลงไปเรื่อยๆเพลินๆตามประสาและไม่ได้สังเกตเห็นลีที่นั่งอยู่บริเวณเบาะหน้าของรถเลยค่ะเพราะใครจะไปสนคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนในชีวิตใช่ไหมคะเวลาผ่านไปสักครู่หนึ่งค่ะผู้โดยสารบางส่วนนะคะก็ลงจากรถไปเมื่อถึงที่หมาย รถบัสก็ได้จอดแวะพัก ลีนั้นก็ลุกออกจากที่นั่งเพื่อไปสูบบุหรี่ มีผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านหน้าสังเกตเห็นลีอยู่ในสภาพที่กระสับกระส่าย พอเขาสูบบุหรี่เสร็จนะคะ ก็กลับขึ้นรถมาเพื่อนั่งที่นั่งเดิมของเขาที่อยู่บริเวณด้านหน้า แต่ดูเหมือนลีนั้นจะไม่ค่อยพอใจ เลยเดินไปหาที่นั่งใหม่ทางด้านหลัง และเขาก็นั่งลงข้างๆทิมนั่นเองค่ะ ในตอนนั้นนะคะ ทิมก็พลอยหลับไปพร้อมกับหูฟัง แต่รู้สึกได้อยู่ว่ามีคนมานั่งข้างๆ เขาเลยเหลือบขึ้นไปมอง ก็เห็นเป็นลีอยู่ในสภาพสลึมสลือ ก็เห็นว่าเป็นผู้ชายมานั่งข้างๆ ก็คงไม่มีอะไร ก็พลอยหลับไปแต่หารู้ไม่ว่านี่จะเป็นคราวซวยที่สุดในชีวิตของเขา เวลาล่วงเลยไปราวๆสักสองทุ่มครึ่งค่ะ รถบัสได้ขับไปถึงรัฐซัสแคเซวันนะคะ ซึ่งทิมก็ยังคงหลับอยู่บริเวณเบาะหลัง หัวพิงกระจกรถบัส และลีชายร่างสูงใหญ่ก็นั่งอยู่ข้างๆเขา ในห้วงภวังค์ของทิมที่กำลังหลับอยู่ค่ะ จู่ๆเขาก็สะดุ้งเฮือกตื่นขึ้นมา พอรู้สึกถึงความคมของมีดที่เย็นวาบเข้ามาในคอของเขา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็คือลีได้หยิบมีดพลานนะคะ ขึ้นมาแทงบริเวณที่คอของทิมซ้ำไปซ้ำมา ลองจินตนาการดูนะคะว่ามันจะเลวร้ายแค่ไหน ถ้าหากเราขึ้นรถบัสอยู่ๆเราเผลอหลับไปอย่างสบายใจ ไม่รู้สึกตัวถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆ แต่ต้องตื่นจากความฝัน เพราะฆาตกรนั้นกำลังเอามีดแทงคอคุณอยู่ ทิมแมคควีนนะคะ โดนมีดแทงโดยไม่ทันได้ตั้งตัว และเขาไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เลย หรือไม่สามารถทำอะไรได้ในช่วงเวลาที่เขาต้องนั่งอยู่บนรถบัสเที่ยวนรกครั้งนั้น ร่างกายของทิมนะคะทำตามสัญชาตญาณนั่นก็คือเอามือมาปิดที่คอ แต่ลีก็กระหน่ำแทงลงไปด้วยมีดที่แหลมคมอยู่อย่างนั้น จนทิมเริ่มส่งเสียงร้องโหยหวนออกมา เรียกได้ว่าเสียงของเขานั้นกระหึ่มไปทั่วทั้งคันรถจนทุกคนรู้สึกตัว ทิมพยายามหาทางเอาตัวรอดเท่าที่เขาจะทำได้ ด้วยการโถมตัวไปหาลีเพื่อให้หยุดแทงสักที แต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ ทิมล้มลงกับพื้นรถบัส เสียงร้องโหยหวนก็กลายเป็นเสียงโครกเพราะเลือดไหลออกเต็มคอ คนขับรถบัสนะคะ เมื่อได้ยินเสียงร้องก็หาทางจอดรถเข้าข้างทางทันที และเปิดประตูให้ผู้โดยสารทั้งหมดลงนะคะ ซึ่งทั้งหมดก็ต่างพากันวิ่งกลูลงมาด้วยความตกใจ ส่วนลีก็เอามีดค่อยๆเลาะหัวของทิมออกจากตัว เหตุการณ์หนีตายของคนขับรถบัสนะคะ เรียกได้ว่าชุลมุนมาก มีหญิงแก่คนหนึ่งต้องล้มลงและนอนอยู่บนพื้น ถูกผู้คนที่ต่างคนต่างวิ่งนั้นเหยียบหญิงชราคนนั้นซ้ำไปซ้ำมา ถัดไปจากที่นั่งของทิมกับลีไปอีกหนึ่งแถวข้างหน้านะคะ มีชายวัย ยี่สิบ สิบหก ปี ซึ่งเขาชื่อว่ากาเนสเคตัน เคยทำงานอยู่ในหน่วยรบพิเศษแคนาดา กาเนสตัดสินใจที่จะเข้าช่วยเหลือทิมค่ะ ในตอนนั้นค่ะ กาเนสเห็นแล้วว่าทิมเสียชีวิตไปแล้ว ช่วยยังไงก็ไม่ทัน เลยตัดสินใจลงรถไปพร้อมกับพนักงานขับรถ พวกเขาลงความเห็นกันว่าต้องหาทางให้จับฆาตกรบนรถให้ได้ อย่าให้มันหนีออกไปไหน พนักงานขับรถกับกาเนสนะคะ ตัดสินใจเผชิญหน้ากับฆาตกรอีกครั้ง เขาขึ้นไปบนรถทางประตูหน้า แล้วก็เห็นลีนะคะกำลังตัดหัวทิมอยู่ และลีนะคะ สังเกตเห็นว่ามีคนขับนะคะ กลับขึ้นมาบนรถเลยพยายามเดินเข้าไปหากาเนสเลยตะโกนบอกพนักงานที่อยู่ด้านหน้าของรถให้กดปิดประตู กาเนสพยายามวิ่งเข้าไปด้านหลัง เห็นว่าประตูอีกด้านเปิดอยู่ ฆาตกรก็อาจจะหนีออกทางประตูนี้ได้ ก็เลยช่วยกันกับพนักงานขับรถค่ะ รีบปิดประตูจนสำเร็จ ลีนะคะเรียกได้ว่าเป็นฆาตกรโรคจิตของจริงค่ะ เมื่อเขาถูกขังอยู่ในรถนะคะ เขาพยายามยั่วยุพวกที่อยู่ข้างล่าง ด้วยการหิ้วหัวของทิมที่เขาตัดแล้วเนี่ย หิ้วไปหิ้วมานะคะ แล้วก็เหมือนโชว์ชิ้นส่วน แล้วก็ดูทำท่าเหมือนจะกินศีรษะอันนั้นด้วยค่ะ จนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณสามทุ่ม ตำรวจม้าแห่งชาติแคนาดาเนี่ยก็มาถึงที่เกิดเหตุ แต่ลีก็ยังคงเป็นตัวอันตรายอยู่ค่ะ ตำรวจไม่สามารถเข้าไปบุกจับได้ตรงๆ ฆาตกรเองก็ไม่ยอมจำนนด้วยนะคะ แต่ยังพยายามตัดชิ้นส่วนจากศพของทิม แล้วก็กินต่อหน้าตำรวจ สถานการณ์ตึงเครียด ดำเนินไปหลายชั่วโมง จนถึงเวลาราวๆสักประมาณตีหนึ่งครึ่ง ลีได้พยายามพังกระจกรถแล้วหนี แต่ถูกรวบตัวไว้ได้ในทันที ตำรวจค้นตัวฆาตกรก็พบกับชิ้นส่วนของหู จมูก ลิ้นอยู่ในกระเป๋าเสื้อ และเมื่อตำรวจเช็คร่างกายของทิมนะคะ ก็พบว่าลูกตาและหัวใจของเขานั้นหายไป เพราะว่าลีนั้นกินไปแล้วนั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ วิเชนลีนั้นก็ถูกจับตัวไปขึ้นศาล ตัดสินคดีว่าจะถูกจับขังคุกหรือส่งไปโรงพยาบาลจิตเวช ในระหว่างไต่สวนนั้นศาลถามเขาว่าทำไมถึงลงมือสังหารทิมแมคครีนอย่างโหดเหี้ยมแบบนั้น ลีตอบว่าเขาได้ยินเสียงประหลาดภายในหัว บอกว่ามนุษย์ต่างดาวที่นั่งอยู่ข้างๆสมควรตาย ลีนะคะถูกตัดสินว่ามีอาการทางจิตเภทต้องได้รับการรักษา เขาถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจิตเวชที่มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด เขาได้เข้ารับการรักษาและการรักษาของเขาก็เป็นไปได้ด้วยดี ไม่มีท่าทางที่ขัดขืน เวลาล่วงเลยผ่านไปเก้าปีค่ะ คดีความก็อ่อนลง ผู้คนค่อยๆลืมเลือน ลียอมรับสารภาพในคดีที่เขาก่อเมื่อปี สอง พันแปด จะสาบานว่าจะใช้ชีวิตอย่างสุจริตทำให้เขานั้นสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติในปี สองพันสิบหก ค่ะวิเชนลีก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวิลเบเกอร์แล้วก็ย้ายเข้ามาพักอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใกล้ๆกับสถานบำบัดทางจิตและในปี สองพันสิบเจ็ด เขาถูกปล่อยตัวอย่างเป็นทางการใช้ชีวิตปะปนร่วมกับคนทั่วไปอย่างกลมกลืนบัดนี้นะคะเขามีอิสระเต็มที่พร้อมกับตัวตนใหม่ชีวิตใหม่หลังจากก่อเหตุสะเทือนขวัญในอดีตประชาชนบางส่วนก็อาจไม่พอใจค่ะว่าทำไมถึงปล่อยตัวฆาตกรที่ฆ่ากินคนมาใช้ชีวิตปะปนอยู่กับคนทั่วไปเรียกได้ว่าทิมแมคครีนนะคะดวงซวยสุดๆนะคะที่ขึ้นรถบัสผิดที่ผิดเวลาแต่ถ้าทีมไม่เป็นเหยื่อใครๆก็อาจจะเป็นเหยื่อก็ได้เหมือนกันสิ่งที่น่าสลดใจก็คือหลังจากที่ทีมตายได้ห้าเดือนค่ะลูกชายของเขาก็ออกมาลืมตาดูโลกโดยที่ไม่อาจจะได้สัมผัสกับความอบอุ่นที่พ่อเขาจะมอบให้เลยคุณผู้ฟังฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคะพิมพ์เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนะคะถ้าชอบเรื่องราวแปลกๆแบบนี้ค่ะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe รวมไปถึงกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการสิบนาทีคดีดังแล้วกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ